เดี๋ยวเอาหน้ากากออกนะ
จะมองเห็นหน้าหนู
นี่นะคะก็ FC ก็
ถ่ายให้ถ่าย
อ่ะ
ขอบคุณค่ะพี่เพื่อน อีกหนึ่งครอบครัว เรารู้ท่าและลุงวันนี้ไม่ได้ทำงานหรอก
ใช่
รับแขกเถอะ
ค่ะ ถ่ายด้วยกันไหมคะ
ให้หนูถ่ายให้ก็ได้นะคะ
ค่ะ มา อ่ะน้องนุก
จ้าจะถ่ายครอบครัว
อืม
ขออนุญาตนะคะ
น้องลูกถ่าย
หนึ่งสอง หนึ่งสอง เดี๋ยวเอาแนวนอนสักครู่นะคะ หนึ่งสอง เรียบร้อยค่ะ
ไปเอาคุณแม่ อ่ะ
ถ่ายทำงานนะ
ค่ะคุณแม่ถ่ายด้วยกันไหมคะคุณแม่ถ่ายด้วยกันไหมคะ
ถ่าย
ค่ะถ้าถ่ายเดี๋ยวพวกหนูถ่ายให้ก็ได้ค่ะ ค่ะน้องนุก
ค่ะเดี๋ยวโดนจัดการ
โอ้ยเห็นอย่างด้วย
ถ่าย
ถ่ายมุมไปเถอะอ่ะ
ครับ
น้องนุก
ลองไปถ่ายให้แม่นะ
นี่นะคะ FC ค่ะมานะคะมาก็ มาเยอะเลยนะคะมาเป็นชุดชุดชุดแล้วชุดเล่านะคะ
เดี๋ยวแนวนอนนะคะ หนึ่งสอง หนึ่งสองเรียบร้อยค่ะ
นาที
ครับแม่
มาถ่ายกับแม่เหรอที
ได้ครับ
มาตามไม่กลับเลยห้วยกระบอกลังหมันนะ
ไม่กลับแล้วแม่
อ่ะเดี๋ยวให้เอาให้คุณแม่เลยก็ได้เอากล้องมา
เนี่ยถ่ายนาทีหน่อย
มา
ครับ
คนบ้านเดียวกัน
ครับ
ใช่
บ้านเดียวกันนะคะ
ทำความสะอาดต่อนะครับ
ใครจะอ้วนกว่ากัน
คนบ้านเดียวกันลุง
ไม่รู้
มาบ้านเดียวกันครับ
คนขับรถตู้เขาบอกได้มาตามนาทีกลับบ้านเขาก็ดูเขาก็เขาจำได้พร้อมถ่ายกันนาทีไหม
มา
อ่ะ
ครับมาครับ
อ่ะ
ครับ
แล้วให้
โอ้กล้องชัดเจ๋วเลย
มา น้องนุก
น้องลูกถ่ายให้
มาน้องนุก
กล้องชัดเจ๋วเลยนะครับมาครับแม่
เอานะ จะได้แม่จะได้ผอมบ้าง
หนึ่งสอง เดี๋ยวนะคะ เออขอขยับมาด้านนี้นิดนึงนะคะจะได้มุมนี้ค่ะโอเคค่ะได้ค่ะ
แม่เดินมาหน่อย
โอเคค่ะสวยมากค่ะ หนึ่งสอง เดี๋ยวมุมแนวนอนนะคะ หนึ่งสอง
ครับขอบคุณครับแม่ ไปไหนต่อแม่
เดี๋ยวจะไป สกลก่อนไปเลยพระธาตุเชิงชุมจะเลาะเที่ยวทั่วก็วนจะไม่กลับ
ไปคุณก่อน
อ๋อ
ง่ายอีกหลายวันอยู่
มีหลายวันแล้วครับ
คุณแม่เพื่อนก็จะไปที่
อ๋อมาแล้วชมนะ
คนขับรถเขาบอกว่า
พระธาตุเชิงชุมต่อนะคะแสดงว่าคือมาเที่ยวโดยเฉพาะนะคะมาเที่ยวโดยเฉพาะ
เขาก็ดูคลิปเขาบอกเขารู้จักนาทีเคยขับรถด้วยกันโอ้ยตอนนี้เขารวยแล้วนาทีเขาเป็นบอสแล้ววะ
ผมทำรถตู้อยู่เมื่อก่อน
คนบ้านเดียวกันกับพี่นาทีด้วยนะคะคุณแม่ท่านนี้
ผมทำธุรกิจรถตู้อยู่4 คัน
เขาบ่นเขายังว่านาทีจำผมได้หรือเปล่าเขาคงจำได้
ก็ผมมีงานผมโยนให้แกบ่อย
เหรอ
ก็ผม
นี่นะคะ
ก่อนทำรถตู้อยู่4 คัน
หุยดูน้องน่ารักมากเลยดูน้องเดินลง
ตอนนี้ก็ไม่ทำแล้ว
ตอนนี้บอกนาทีเขารวยแล้วเขาเป็นบอสแล้ว
โอ้สาธุสาธุครับ
รวยรวยรวยอายุมั่นขวัญยืนนะปีใหม่
สาธุครับสาธุครับ
เต้ากับยายลูกอย่างบัว
สาธุครับ
บอกว่าเนี่ยแกรวยแล้ว
วันนี้คือมี FC นะคะ เดินทางมาเรื่อยๆนะคะ เดินทางมาเป็นสายบุญเนาะถือว่าเป็นสายบุญ มาท่องเที่ยวนะคะ กับครอบครัวในช่วงวันหยุด หลายหลายวันนะคะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ
มีด้านหลังแม่ด้านหลัง
ส่วนหน้าที่ที่นุกเพิ่งจะเห็นเพิ่มเติมนะคะ ในวันงานปีหน้าที่จะถึงนะคะ นุกกี้นะคะ รับถ่ายรูปนะคะทุกคน <laughs> ได้แผนกเพิ่มเติมแล้วนะคะ ทุกคนก็คงจะอยากที่แน่ๆคือใครที่มาร่วมงานเนี่ยหนึ่งก็คืออยากเจอลุงพลป้าแตนนะคะ แล้วก็อยากจะถ่ายรูปนะคะ กับองค์ปู่ปาริจิตนะคะ ที่ สวยสง่าตั้งตระหง่านอยู่ตรงนี้นะคะ ไม่ว่าจะถ่ายที่มุมไหนก็ดูสวยนะคะ
พี่โชคนะคะ
ทุกคนว่าไหม
ดีนะลุง ดีครับ ดีนะเราปรับพื้นที่ทันนะ เอาปรับเจ็บปวดลุงรู้เลย
ต่อกันเลยนะคะ ลุงก็ปรับพื้นที่นะคะ ปรับพื้นที่ ก็มีความแซวกันนะคะ กับพี่เฟื่องแอดว่าโอ้ลุงวันนี้สงสัย อาจจะไม่ได้ทำงานเยอะแล้วลุง เตรียมตัวรับนักท่องเที่ยวถ่ายรูปนะคะ <laughs> แซวลุงเนาะเอาเป็นว่าคือ งานก็เริ่มเพลาๆลงนะคะ แต่ก็ยังมี งานอีกเยอะมากๆนะคะ ที่ต้อง เตรียมนะคะ
ตั้มก็มาก็ไม่มีเรา
ส่วนศาลพระพรหมนะคะ ช่างตั้มก็ขึ้นไปแล้วนะคะ ก็จะคิดว่าวันนี้น่าจะทำงานต่อในส่วนของการทำหลังคาศาลพระพรหมเนาะ
นี่เราเก็บ
คลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ ฝากชมคลิปชมโฆษณาเป็นกำลังใจให้กับแอนนุกี้และอดิศรฝาก TP Skin TP Coffee TP Gogo เสื้อองปู่ปาริจิตที่ Line @TP Skin Official หรือที่เบอร์โทร 0927947526
แม่หนิง รับ ใจไหม
ฝากเป็นกำลังใจให้กับลุงพลและพวกเรานะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับ ลุงพลป้าแตน
ถ่ายรูปได้
พี่น้องของพวกเราทุกคน
ได้สวยงามมาก ทั้งวัน ก็คนเริ่มกลับมาแล้วครับ
ใช่ๆคนเริ่มกลับมาแล้ว
เริ่มทยอยกลับมาแล้ว
คนเริ่มกลับมาแล้วโดยเฉพาะ เช่น คนสกลนครเนาะ โดยส่วนใหญ่พอกลับมาปีใหม่วันหยุดยาว
ดีนะลุงให้เก็บทันเช้า
ถ้าอยู่ในจังหวัดของตัวเองนะคะ
ไม่งั้นโอ้โห
ก็จะพาครอบครัวนะคะ
ทั้งนั่งร้านทั้งอะไร
หรือว่า
เต็มหมดเลย
จังหวัดใกล้ๆบ้านเกิดตัวเองที่
แกรู้นะเนี่ยลุงแกรู้
มีวัดหรือว่ามีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่
อย่างนี้เขาเดินได้ไงเดินอะไรได้เดินถ่ายรูปได้
พาครอบครัวไปเที่ยวไปทานข้าวไปเปลี่ยนบรรยากาศ เก็บภาพที่แสนอบอุ่น
ก็เดี๋ยว เราจะทำป้ายมาติดนะครับป้ายทำป้าย
จุดแลนด์มาร์คองค์ปู่ปาริจิตก็เช่นเดียวกันนะคะ
ผู้ใหญ่ที่มาจากเดือนว่า
ทำให้คน รู้จักมากขึ้น
ยาก
เมื่อรู้จักปากต่อปากหรือว่า
ป้าย บวกเข้าไป
จากการแชร์ จาก
ทั้งสี่มุมเลยครับป้าย
FC นะคะทั่วโลก
เดี๋ยวให้แอนทำให้นะครับ
รวมถึงคนในพื้นที่นะคะ ชาวบ้าน ชวนกันมาเป็นครอบครัวตามโอกาสที่ มีโอกาสเนาะได้มากันครอบครัวใหญ่ได้มาเจอ ลุงพลป้าแตนได้มาเจอยูทูบเบอร์ได้มาขอพรนะคะ องค์ปู่ปาริจิต ฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับแอนโนกี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ